ร่วมกัน2ประเด็นใหญ่นะครับหนึ่งก็คือว่า หลักนิติรัฐในประเทศนี้จะต้องถูกเคารพนะครับ นายกรัฐมนตรีคนนี้พูดเสมอนะครับกับพวกเราว่าต้องเคารพกฎหมายใช่ไหมครับ ในข้อเท็จจริงก็คือท่านกำลังที่จะละเมิด กฎหมายนะครับกำลังละเมิดหลักนิติรัฐด้วยนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่เราไม่ควรจะยอมนะครับ ประเด็นที่2นะครับ ต้องบอกว่า8ปีที่ผ่านมาผมขอใช้คำว่า8ปีที่แปดเปื้อนนะ8ปีที่แปดเปื้อนที่รัฐบาลชุดนี้นะครับ ดำเนินนโยบายโดยการใช้ระบบบริหารประเทศแบบรัฐราชการรวมศูนย์ นะครับแล้วก็มีนักการเมืองที่ฉ้อฉลสมคบคิดกับกลุ่มทุน นะครับแล้วก็พยายามเข้าไปยึดกุมฐานทรัพยากรของประเทศนี้ นะครับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นดินน้ำ ป่าทะเล นะครับ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถยอมรับได้นะครับโดยการดำเนินโครงการเหล่านี้นะครับ เป็นการดำเนินการภายใต้นโยบายหรือโครงการขนาดใหญ่ในหลายโครงการ ในทุกภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่รัฐบาลเข้ามานะครับการทวงคืนผืนป่าที่ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทอยู่ในเขตป่านะครับละเมิดสิทธิชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆตามที่เราได้รับทราบกันแม้กระทั่งกลุ่มพี่น้องบางกลอยนะครับกลุ่มพี่น้องชาวเลแม้กระทั่งกลุ่มพี่น้องมันนิซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ก็ได้รับผลกระทบตรงนี้หมดนะการดำเนินโครงการขนาดใหญ่นะครับ นิคมอุตสาหกรรมการขยับ นโยบายเรื่องระเบียงเศรษฐกิจจากภาคตะวันออกลงสู่ภาคใต้ที่กำลังจะเกิดท่าเรือน้ำลึก ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับและก็นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่กำลังลงไปคุกคามในพื้นที่อำเภอจะนะหรืออีกหลายพื้นที่นะครับ นี่คือสิ่งที่ปรากฏชัดนะครับการ ออกนโยบายการออกกฎหมายแร่นะครับปัจจุบันก็จะส่งผลกระทบกับกลุ่มองค์กรชาวบ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการสัมปทานเหมืองแร่เยอะมากนะครับน่าจะเป็นทุกภูมิภาคด้วยซ้ำนะครับนโยบายด้านพลังงานอันนี้เราเห็นชัดเจนมากนะครับเมื่อกี้บางท่านพูดไปแล้วนะครับผ่านสะท้อนผ่านการขึ้นราคาน้ำมันนะครับ ราคาไฟฟ้าที่กำลังจะขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดมากว่ามีกลุ่มทุนกลุ่มผลประโยชน์ทางพลังงานที่ก่อเกี่ยวอยู่กับรัฐบาลชุดนี้ค่อนข้างชัดนะครับและก็อีกหลายนโยบายที่กำลังเกิดขึ้นโครงการสร้างเขื่อนก็อาจจะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับโครงการผันน้ำที่ภาคเหนือนะครับที่กำลังเป็นประเด็นนะครับจะผันน้ำลงเขื่อนภูมิพลนะครับซึ่งจะต้องทำลายผืนป่าจำนวนมากนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่เคยคำนึงถึงการดำรงอยู่ของชีวิตมนุษย์เลยนะครับนี่คือรูปธรรมที่อาจจะกล่าวได้เพียงบางส่วนภายใต้การดำเนินงานของรัฐบาล8ปีที่แปดเปื้อนนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือในช่วง8ปีที่ผ่านมามีการลดทอนและก็ทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางสังคมและการเมืองทุกกลุ่มทุกก้อนไม่ละเว้นแม้กระทั่งชาวบ้านนะครับเราจะเห็นได้จากคดีหลายคดีที่เกิดขึ้นนะครับคดี112ก็แล้วแต่คดีที่ชาวบ้านออกมาเรียกร้องจนถูกดำเนินคดีจับกุมพี่น้องจะนะพี่น้องนาบอนพี่น้องกลุ่มพีมูฟนะครับ สลัมสีภาคโดนหมดนะผมคิดว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้ได้กระทำเอาไว้นี่คือเหตุผลทั้งหมดนะฮะที่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นที่จะยืนยันว่ารัฐบาลนี้ไม่ควรอยู่ต่อนะครับนายกคนนี้ต้องลาออกทางออกต่อเรื่องนี้นะทางออกสำคัญต่อเรื่องนี้ที่จะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้น ประยุทธ์ต้องลาออกครับแล้วก็ต้อง reset เรื่องรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับผมคิดว่าต้องยึดหลักของการจัดสมดุลอำนาจใหม่ อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมให้กับพวกเราทุกคนนะครับ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกก้อนภาคประชาสังคมนะครับอย่าเหนียมอายครับผมคิดว่าต้องออกมาพูดออกมาส่งเสียงในสถานการณ์ในโอกาสนี้ผมคิดว่าเป็นจังหวะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับจึงขอเชิญชวนพวกเรานะครับร่วมกันส่งเสียงร่วมแสดงออกเพื่อให้นายกคนนี้ลาออกในวันที่ 24 นะครับถ้าท่านยังไม่ลาออกในวันที่ 24 นะครับนั่นหมายความว่าประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลชุดนี้ถ้ายังอยู่นะครับคือนายกรัฐมนตรีเถื่อนและรัฐบาลเถื่อนนะครับขอบคุณมากครับ